ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมเกณฑ์ชิดิเพ็กนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาเล่นในเรื่องของอีเวนต์ให้จบกันต่อนะครับซึ่งผมคิดว่าคือผมคิดว่าไออีเวนต์สาบนนั่นคือจบแล้วนะฮะแต่ความปจริงคือมันยังไม่จบนะฮะมาฮะคือมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมนั่งเช็กว่าอีเวนต์มันจบหรือยังนะฮะสุดท้ายฮะมันจะไม่จบแล้วก็ปกุ่มไหน F5 ปะ่ะเออนี่มันจะไม่จบทุกคนต้องกดตรงไหนนะ มาทึกเทพนิยายเนาะนี่บทนี้มันยาไม่บจบครับฤด,ดูร้อมมังกร้ายโลกทิธานภาพผหมวกนะภาพผหมวกหมวกใช่ไหมออกเสียงไม่ถูกฮะนะภาพผหมวกนะฮะนะครับ,พพนะรบเราไปเล่นกันเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับคนป้ายเราไปกันต่อนะครับไปพื้นที่แห่งนี้ปึ๊บมาถึงที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ยวส์ช์โ h ้ยขอบค y o u ่ะหนุ่ a สาวและขออนุญาต t พิว่าที่คุณแต่ i ิ่งนี l เหม p ะสมจริม่ฉั l หมา r ถ i ง a ังกังวลเกคอ๋อภาพพนหนวกคือคือการที่ตัวละครจากมอนสเตอร์มาที่นี่นะนี่จีนกับเคยรมาเนี่ยโอ้โห g r e e t i ั g s to ท o u ง o t h คือเพื่อนจับม็อสแตกมานะครับเมื่อกี้นี้พูดถึงอลิสกับคีอาที่เขาได้จดหมายเชิญจากอลิสมาพาคีมามาพักร้อนคีไปไหนแล้ววะ You're right. Oh, wait, Kaya. What exactly did you order from the bar? The house special, of course. Best way to get a taste of the local culture. <laughs> Why are you making that face, Paimon? Hayır, I hmm. something tells me I need to tread carefully here. Let's see, it's got a lovely color, but how it looks hot. Gang, I might gang. Gang, เอ้ย do see. Nine, look. เธอไม่รู้นายเธอได้แต่ว่าช่วยมอาขวากตอนนี้เออเคเดี๋ยวผมแค่ภาพนี้ไว้นะไปทัาโปรคลิปได้กี้ปะคือมึกอะให้มันได้ยี่สี่ไพมอนยี่แท้อย่างงี้นี่เองถ้าเคยโดนหลอกมาแล้วเหมือนกันไม่ได้จอดจงนายเลยนะ ดีด้วยไม่ใช่แค่เราเนะมีคอรเล s was m a k i n a e h n e o r that t e e the k i n g d o o a e s alright we'll g i v her our h e a t s เลอไมีความสุขเดวันนี้คอคออะไรนะลืมชื่อคออะไรนะกูจำไม่ได้คอคออะไรนะ 400เมตรเลยเหรอทำไมมันไกลจังอ่ะ400เมตรมันเดินไกลจังวะเดินไปไหนนี่อผมหยิบสายชาร์จโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนอ๋อคอเล่ถูกแล้วดูนะคอไหนกวะจะมีคออะไรม้าใแต่คอเล่ตูอยู่อยู่พื้นที่เสียสมรก้าเลยนะลูกเื่อเคนะยัง โ oh, อ้ตามบ้านต้นไม้ของที่นี่มหัศจรรย์ตะต้องรีบจดเอาไว้เออมาเป็นบ้านกระดาษลูก Yep, you got it! Hmm. Oh no. They mentioned some stuff along the lines of past misunderstandings and welcoming new members. I only just got here. Oh thank goodness. Are you looking for the Yeah, he's in no way? No, no, no. I've got to save her for next time. For now, I've got to make- Oh, there's no rush! Just take it slow and enjoy yourself! Like Kaya! Oh, he sends his regards, by the way. Oh, Mr. Kaya. Well, right now he's at the. <laughs> you make a good point. Shall we go pay a visit to the Metropole Traveler? Maybe Minnie, Durin, and Hakai are still there. Oh, บอกว่าเอ่อเจ้า right. Oh right. Going Something pretty interesting has been happening in Sumer. Sounds good. We'll find some time in our schedule. Of course. of okay, huh? แต่ก่อนที่ไปพื้นที่นั้นนะคุณควรเห็นนู่นเลยว่าฮะฮิริชูฮะเขาตอบแม่หนึ่งทีฮะมันใช่ฮะตบโดยเอาเอาหมอนนี่มาตบนี่แหละจบละพวกผมไม่รู้สงสัยนะครับว่าอุ้ยพี่ครับทำไมเอาไฮแซมพี่มันปลดปื้นพลังงานเยอะขนาดนั้นอ๋อผมเอาดาบปื้นพลังงานมาใช้แหละฟาโบแหละ ผมไปเจอฟาโว่แล้วทุกคนนะไอ้พวกดาบไอ้ดาบที่ไม่ใช่ฟื้นฟูพลังงานผมก็ให้คอลินไปใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกมันใช้ใช้ไปก่อนมันเท่มันสวยความสวยโดยเฉพาะเลยผมเป็นแบบอะไรนะฟืๆๆ้นฟูพลังงานมาสเตอร์มีแต่มีแต่ฟาโว่ตาสุก็ได้ดาบใหญ่ฟาโวไปฮะท่อใจเลยฮะ,ะอ๋อเรามาเจอนี่ฮะ,อะไ,ไอหม,มูน้า อ๋อก็จกสองดาวของเธอเกิดปัญหาอีกแล้วเหรอจงสองดาวฉันยังอยู่ดีแต่ปัญหาคือตาของฉันต่างหาก this statue. รูปปั้นอ่ะทำไมเป็นอะไรไปหรอก็ปกติดีอ่ะนี่คือเทพที่จะพยากรอาจจะเธอไม่ใช่เหรอไม่เชื่อจะเกะคนนั้นไม่น่าจะหน้าตาดีแบบนั้นไม่ได้อาจจะเป็นต่อสาวก็ได้สาวเหรอ จะว่าไปก็ดูคล้ายกันในแตออลี่เล่มนั้นที่เขียนว่าสมัยยักสาวว่าเธอชอบตามเทรนด์แฟชั่นอยู่เหมือนกันนะเอาตามไปแก่งดังไยินสีที่พูด หลอกนะใช่รู้สึกเสียสันหลังเพราะกลัวกลัวได้ยินกลัวได้ยินเองอ๋อกลัว I did a quick scry when I came into this world and when I saw the stars reflections I was at a loss for words It looks like fate in Simulanka is based directly on Tavat ช่แบบเป็นอะไรลากถาของอ๋อเนราถางที่นี่ภาพสะท้อนสตากรรมของความเป็นจรงิงภาพเสมือนจริงของโลกแห่งความเป็นจรงิจรงอ๋อง่ายจะพูดว่าผ <Basically, S 2> ู้สร้างได้สร้างโลกใบนี้ขึ้นมาจากภาพสะท้อนบนกระจกหรือ,มอ,รกกรอไม่ก็ทะเลสาบแห่งหนึ่งก็ได้อดอุจจอรไปเลยพอสกักแดูต่อไปเรื่อยๆ ไม่เอาต่อแล้วกันควคุมว yeah. ิธีดวงดาราด้วยซ้ำเพราะเธอดื่มดื่มดำไปกับคญญาของตัวเองแ่นี่ไปหาอ่านโน้ตเลือกอะไรเอ้ละอืนไปหาอะไรขนาดนั้นหรอ

ทำไปแล้วจ้ะตอนนี้เขาอยู่ที่ทะเลแหละเขายังมีคนอยู่กับเขาเยอะโอ้ม่งกี้อมไม่ได้อ่านนะแต่บอกอ๋อเราให้โมนาหานไ ดาไอดาดารินให้อะดารินมันอยู่ที่ทะเลสาบตรงนี้ทุดทีจ้ะจำไม่ผไม่ใช่ทะเลสาบใช่หรอ <laughs> มาข้างล่างใช่ไหมอข้างล่างลำมังอ๋ออยู่กับลำมุดไงเห็นแล้ววงฟ้าตัวอดีมวงฟ้า

Then, as sovereign ruler of the Reich, I extend. Who did you just call a servant? What Main Freulein means to say is, hello. It's a pleasure to meet you. Pleasure to meet you too. <laughs> but guy's not my servant. He's my friend. Ah, <sighs> Now you're over explaining. I'm to Durin! Found you at last! Whoa, and fishes with you too? Greetings, Outlander, blessed by the Emma How honored you are to meet your princess and another of s k แม่งเบิร์กเฮ้ยอันนี้เอ้ยมันมีหลายซีรีส์ที่ทำโปรคิวได้ดีเหมือนกันนะครับทุกคนครับก็โอ้ตัวมันั่งเลยเอ้ยเชี่ยถูกกระจายคี้มาละตัวระเบิดน้องระเบิดมาละมากับโอ้อาเบิโดเอามากับหมดเลยเอาเอาเบิโดนั้นยาเธอแหละประกอนี่ะไม่ใช่ยาสิต้องเลือกแล้ว เป็นแบบมาจะบผลยาจากแม่มดเหมือนกันอะเออยารับยาได้ไหมไม่น่ารับยาได้เนาะอ่า a ิดว่าจะเลี้ยงมาให้รับ dengan d my mom We're friends? Mm hmm Our moms were friends, which makes- Big brother? <laughs> wow. Thank you, Clee. Can I go play with Clee Hackeye? Guy? Suit yourself. Helpado! <laughs> Helpado, can I? Go on. Uh, just don't go too far away. Oh, Yay! Come on, Misterin. Oh. Wow. Do you what <laughs> your princess and accepts your invitation? What main Freulein means to say is, Oh, too. Bye bye. To return to our previous discussion, Mr. Okama, you were telling me about a prophecy. คำสำนาที่คุณสมูมพูดถึงตอะน,นั้นได้ยินบีพูดกับเอ็มว่าเห็นแก่ความพย so ายับของเธอฉันจะบอกความรับฟางอย่างให้เธอละกันสักวันหนึ่งลูกของอาจะต้องพื้นคืนชีพขึ้นมาดาริน uh, แห่งดาก์กสไปจะคือชีพงั้นเหรอ ฉันก็แปลกใจเหมือนกันทั้งหมดนี่เป็นความเป็นภาพในความทรงจำถ้าผิดก็ก็ย้ำว่อย่ามาโทษฉันฉันเข้าใจแล้วผมการสังเกตของดักตันสปายในช่วงนี้ของฉันก็วิสูทธ์คำทำนายได้แล้วหัวใจแห่งดูลินดูลินดูลินนะฮะไอดูลินนะบอลิดาลินนะเริ่มมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น ถ้าแม้จะต้องอะไรถ้าถ้ายังจะช้ามากก็าตามแต่แล้วก็มีแนวโน,โน้มที่ที่จะเห็นอ๋อฉั้นพวกเราควรทำอย่างไรต้องวางกลยุทธ์สำหรับการรับมือสถานการณ์ต่างๆก่อนแน่นอนว่ารวมถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดด้วยฉันรู้อดีตาลิและ ไม่อยากให้เรื่องเลยเ่อไปถึงขั้นนั้นแต่ยังไงเราก็ต้องเตรียมพร้อมออาไปอ๋อคือดารินมันกรมาเป็นมังกรที่ใสนเไม่ใช่มังกรที่สนไปดีเป็นเนี่ยว่าจะของดาริมก็จะเต้นตามปกติอยู่ดีจะหวังว่าจะฟื้นคือชีพจะไม่ใช่มังกรร้ายแล้วกันคือคือเมื่อก่อนมนเป็นมังกรร้ายเพราะว่าอะไรนะ เป็นมังกรสีดำมั้งผมก็จำไม่ได้แล้วรอมันแต่ที่รู้คือคือเป็นมังกรที่มีพิษแล้วกันนะมันก็ไม่ปลอดภัยนะทุกคนอ้าผมจำไม่พิดใช่ปะผมจําไม่ได้รอมนะันอะผมผมจําได้ว่ามันเป็นมังกรที่ใส่ไม่ดีคือมังกรร้ายเอลยวิสัยดีผมก็ไม่ใส่แต่ที่รู้รู้เป็นมังกรร้ายฮะทุกคนเข้าใจความหมายของฉันไหมเหมือนนี้ประมาณนั้น พองคุณสมัวกพอถึงตอนนั้นฉันอยากให้อยอให้คุณและดารินมาช่วยพวกเราอีกแรงเกี่ยวกับฉันด้วยเหรอฉันเคยช่วยดารินในโลกโลกนี้มาแล้วใช่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะหาการดำรงอยู่ของเทพดาราทั้งสามมีความหมาย เทพธิดาทั้งสามนอกจากการตีความของความที่โรแมนติกแล้วกันอ๋อทีชะตากรรมแห่ง r l ดฟ้าถ้าดารินเห็นแล้วก็สปายคือชี้ขึ้นมาพวกเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหนูดารินตัผึงผุนผู้ซึ่งเกี่ยว เกี่ยวอะไรฟังอ๋อเกี่ยวกับสตาสัาของเขาโอเคไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนั่นแหละพี่วดอถ้ั้นสีเรือกระดาษอยู่ลำนึงอ๋อโอเคสองวนาชจะไปคิดด้วยนะบ๊ายบาย What were you guys talking about? Nothing. Huh. Okay then. Let's go join the others. Everyone's going to check out the new origami ship. Alright. I'll be right there. Why would I be? Do I strike you as someone who cares about other people's issues? <laughs>

Yo, are the American. American. Does this boat have a name? Huh? A name? Mm -hmm. Every boat. They're usually symbolic names that represent. Hmm. hmm. Let's go with. The Dur. Huh? You want to name it after me? Oh, <coughs> you need to wish me <coughs> a safe voyage as he sails into a new chapter? Your princess approves. Let the oh, Durin. <laughs> Let's call it that then. Thank you, Hat guy. Also, can I ask you a favor? Go on. Remember how mom's friend said I should be able to leave this world? Well, I wanna pay a visit to your world. Just a quick trip, can we? Oh yeah, but you love this almost. Huh? Is is that a no? I don't think that's a great idea. The people of are allowed to go to then so what's the problem with taking in there for a visit? I'm assuming I'll have to be your bodyguard while we're there. <laughs> I I can protect myself. And I'll do what you say. I won't fly off on my own. I promise. Please, <laughs> can I go? <sighs> It'll be up to you to stick close. If you disappear on me, ก็ตามไปเอแล้วแกโอ้เข้าใจแล้วล่ะนี่จะหนูดานินก็เราจะไปแล้วล่ะเลื่อกลับมาเล่กับคีที่มอสแตรดด้วยนะอันนี้ยาวเออคุณหนูบอกว่าเธอีดีต้อนรับทุมาเยที่บ้าเสมอเลยเออ กูจะอานบทนกถ้าหักไม่อ่านบทนกไม่หวจริงเอ่อได้รู้จัเพื่อนใหม่เยอะเลยฉันดีใจมากเลยนะเยหรือยังเนี่ยโอเคจบแล้วเอ้าจบแล้วดีนี้ ไปไปที่เมืองหลวงได้คือเรานั่งไอเรือนี่ไปเมืองหลวงได้ใช่ไหมไหอ้อจบแล้วเหรออุ้ยมาทิ้งปมว่าถ้า,ถาหากถ้าหากอะไรดาดาลินในในโลกของความเป็นจริงที่ไม่ใช่รุนทิทานตื่นคือมันจะเป็นยังไงอะไรเรอเออมันตื่นขึ้นมาแล้วมันจะแบบมันจะชั่วร้ายไหมหรือหรือมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็จะเอาดาลิน ที่ใสด่ดีนาดีที่อยู่กับเราเื่นหนูน้อยไปคุยกับมันนะนะอันนี้เล่นไงเนี่ยรางวัลมากมายลงลงดูซี่โอ้โหเช็คก่อนนะมันจบแล้วจบแล้วะฮะจบแล้วก็บ้าน,นะฮะนะถ้ดอยินว่าเอ่อคอเร่บอกบอกว่าช่วงนี้ซเมรมู้มีเรื่องครับครับขันนะอันนี้คืออะไรฮะอันนี้ของคิรละ,ละอันนี้ผมผมเล่นอยู่อันนี้ผมผมเล่นไปไกลแล้วอันเนี้ย อันนี้ของคิดละละ่ะมีของคิดละล่ะของคอของคอไม่ใช่คอรินนี่อะไรนะคอเล่คอเล่แล้วผมจำได้ว่าอะไรนะจำได้ว่าไปที่ซซเมรุใช่ไหมโอยเียอ่าอันนี้มันเควสโลกไอเควสไอเควสหลักฮะคือคือผมจำได้ว่าคลิปบนยูทูบที่ผมไอคลิปอะไรนะโพสเฟปของผมผมดูฮนะบอกว่าถ้าหาจบในเรื่องอีเวนต์แล้วอย่าให้ให้รีบไปที่ซซเมรุ ไปหาไปไอ้ไปที่ไหนนะสูรจำไม่ได้วะ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่การศึกษาผมซื่อไม่รู้อะกออูเรียกชื่อไม่ถูกขอโทษทีให้ไปฮะเดี๋ยวจะเจออะไรนะนาฮิดะป่ะนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเจอนาฮิดะใช่ไหมหรือเจอเอ,อ่มอมงฟ้าไม่รู้จะเจอสมมวัวไหม อามาเรามาดูกันดีกว่าอุ้ยเชีย่ยมันเข้าอีเวนต์คอเล่เหรอเข้ารอคอเล่เฉยเลยตัวจบแล้วบันมันโดคอเล่ไงเรียบร้อยดิผมก็แบบเชีย่ยอุดรอคอเล่เล่นแล้วไงตอนไหนนะผมจอว่ามัน จะอยู่ประมาณแถวแถวนี้ทุกคนข้างในหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมเข้าไปคือเห็นคงก็บอกว่ามีนาฮิดะให้คุยด้วยปวดศาสนากับสกาลมุตซึ่งรู้สึกว่าผมจะพละ <careers> ดาดแล้วล่ะโดนรอขอโดนนนี่ในเรื่องขอเลสตบให้เรียบร้อยไม่เจอแล,ะละ้วล่ะบอกแค่นั้นแหละดูทรงแล้วยอมล้ว ไม่น่าเจอฮะอโศกลนะฮะว้าเอาคนนี้ไม่ใช่ไงไ,งไม่น่ามีละแล้วปัญหาคือไอ้พื้นที่แห่งเนี้ยม่นขึ้นแบบปกติไม่ได้ไปฮะนี่ผมอาบมาประมาณ20นาทีแล้วเนี่ย เราเล่นคอลเลีสักหน่อยดีกว่าไหมหเก็บไว้ดีแยกไว้ดีกว่าเนาะเออแยกไว้แยกไว้นะฮะเราแยกไว้ดีกว่าครับเพราะว่าคิร่าล่านี่ผมคือผมเล่นไปแล้วเก็บเพชรไปแล้วฮะไอ้คอลินเอ้คอลเล์นี่คือผมยังไม่ได้เล่นเนี่ยยังไม่ได้แตะเนี่ยทุกคนมันจะอยู่ประมาณแถวตรงนี้หรือเปล่านะจําไม่ได้ก็เป็นรูปภาพปกรูปภาพเฉยทุกคนผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือของปลอมหรือเปล่าเปิด ก็เอาไปว่าคลิปวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์และกดติดตามช่องอิบุทากันด้วยนะครับสำหรับบทนะครับผมเจอฟารุซันวะอาชีนอะไรไงวะนะหบว <c oughs> <c oughs> ฟารุซั <c oughs> นฮะดูนั่นสิฟารุซันอยู่ทางนั้นนะลองไปถามเธอหน่อยไหมผมไม่ไหวแล้วเห็นมาทึกการการยื่นหนังสือ เออูเกิดเล่นไปแล้วก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมฝากไค้ก็ติดตามช่องอวปัสาะกันด้วยนะครับทุกคนครับเจอฟารุซันอย่าไปยุ่งกับเจอะไม่งนั้นมันจะยาวานะชโชคดีฮะบ๊ายบาย